อ้าววัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่น 799 ราคา 799 ขับคันไหนดี ใช้สร้างตัวเร็ว เติบโตเร็วขนของ Ford Ranger คันแรกเลย Ford Ranger มันมีดียังไง ก็มัน 799 ไง มันพอเอื้อมถึง สวยเลยสวย แม่งไม่ขี้เหร่เลย สวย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  คุ้มค่ากับราคา 799 ไม่เรียกว่าคุ้มเนี่ยเรียกว่าโคตรคุ้มเนี่ย D-Max Highlander Z โคตรเท่ เนี่ยวัยรุ่นสร้างตัวของจริง ไมล์18,000เครื่อง 1.9 ต้องคันนี้เลย เนี่ยวัยรุ่นสร้างตัว ภายในอย่างเนี้ยบคันนี้นี่แบบยิ่งกว่าคุ้ม ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้ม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  ไม่รู้จะพูดคำว่าคุ้มกี่คำ ไม่รู้จะพูดคำว่าคุ้มกี่คำนะ ดูกันเอาเองด้วยตา อ้าววัยรุ่นสร้างตัวอีกคันหนึ่งเลย อย่าลืมแบรนด์โตโยต้าเรามีอีซูซุเรามีฟอร์ดแล้ว แต่โตโยต้าคิดเหรอ จะแพ้ คันไหนดี ราคา 799 เท่ากันหมดเลย เพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะคุ้มที่สุด Toyota Hilux Revo Ford Ranger Wildtrak Isuzu D-Max Highlander Z คันไหนกันแน่ ที่จะคุ้มค่าที่สุด เหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวมากที่สุด save น้ำมันมากสุด ค่า maintenance ต่ำสุด คันไหนกันแน่ โจทย์นี้แม่งยากเว้ย อยากได้ good car ต้องมาซื้อกับ Good Man